วันนี้นะคะเรา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้
อยู่กับช่องคำผุนร่วมมิตร Channel
อยู่กับช่องคำผุนร่วมมิตร Channel นะคะ วันนี้เรามาพบกับนักร้องน้องใหม่
กับ อ่า
นางเอกน้อย พี่น้องป้าด
น้อง
check sound check sound ใครขึ้นก่อน
พูดไปด้วย พูดไปด้วย คอมเมนต์ไปด้วย อะไรนะ พูดพูดไปด้วย
เรามารับฟังเสียงน้องกันว่าจะเป็นยังไง น้องขึ้นก่อนหนูขึ้นก่อนนะมาเนี่ย
พูดดังๆ มั่นใจมั่นใจ
มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตา นึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปคุกคามตัวเธอ ขอให้พี่ได้รางวัลหนึ่งวันเงินถ้าไอ้แค่คงแย่ไม่เกินอยากต้องการของเธออยากต้องการของเธอมากันแน่
ร้องคนเดียวเลยคราวนี้เต็มเสียง เออ มั่นใจมั่นใจเราเสียงเพราะอยู่แล้วร้องคนเดียวเต็มเสียง
ลองของลองของ
ยิ้มยิ้มด้วยยิ้มเวลาร้องต้องยิ้ม
มั่นใจไม่ต้องตื่นไม่ต้องตื่นมั่นใจเรามีอยู่แล้ว
เออมั่นใจ มั่นใจยิ้มยิ้ม
กัดใจละกัดก้อนกัดแดงกัดใจละกัดก้อนกัดแดงยังกัดเอาสิ่งแบบนี้ความดีพอเธอแน่อายเอากายแม่ก็ใครกันเป็นไม่เป็นเรือพี่ตักไว้ให้เป็นเรือเรือมันเรือสองเรือเป็นดินบัวแผ่นดิน
มันจะได้หายตื่นเต้นเต้นเลยเต้นเลย
ขวาใจสวยอ่า ลองของลองของ
ขอบคุณค่ะ
มั่นใจไม่ต้องตื่น
อาจารย์ขอเกี่ยวกับรอแฟนเพลงครับ
ไม่
ขออนุโมทนานะครับเนาะ
ขอเช็ค sound ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับผม
โห
ตื่นเต้นเนาะครั้งแรกใช่ไหม
ขึ้นเวทีครั้งแรกค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ขึ้นเวทีครั้งแรกค่ะ
อีกหนึ่งผลงานเพลง
เอาแบบเต็มเสียงเด้อประเด็นเต็มเสียง
ทั้งนี้ก็
ฟอน
มี
เพลง
เลยฟอน
คุณ
ต่อไป
ฟอนงามๆเลย
ศิววัฒน์นะครับวิรัช
เสียงไหมอ่ะ
เชิญ
ครับ จากนางครับคนอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก่อนมีความสุข นะครับก่อนหมด เป็นสองเจ็ดร้อยก่อนตักเนาะ
น้องน้องสันน้องสัน
แข็งมาก
สัญญา ที่ คนเดียวข่าวรอรอไอ้ผ่านใจกับ เดียวข่าวรอรอไอ้ผ่านใจกับ ถ้ามีคนอื่นให้ส่งข่าวมาให้รู้ อย่าตัวไอ้นักคอยวันจออย่าตัวไอ้นักคอยวันจอเที่ยวรอรอไอ้ดีไอ้มัวเที่ยวมานั่งดีกันดอกพอไอ้ เดี๋ยวเอาไปน้ำตาไหลออกตาบอดบังหน้าต้องคงเก็บแรงลงไปที่แตกใจก่อนเรื่องห่วงเขาดอกแล้วโอ้ อายเออ
เออเป็นยังไงบ้างครับสนุกไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ สนุกมากค่ะ
ฝากติดตามหน่อยฝากติดตาม
ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าไอรินมาคุยกับน้องหน่อย เป็นยังไงบ้างคุยใส่ไมค์เป็นยังไงบ้างสัมภาษณ์สัมภาษณ์ความรู้สึกน้อง
คุยอะไร เป็น โอ้ยหนูเอาว่าเก่ง
นี่เออบ่เป็นหยังบอกเลย
หนูก็คง
ทักทายพี่น้องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ
สวัสดีค่ะ เป็นจังไหนแน่เนาะเสียงเสียงน้องเพราะมากเลยนะ
อ่า
แต่ว่าเป็นวันแรกที่ร้อง
ค่ะ
ก็มีการ
ใช่ค่ะเป็น
ตอนหนูร้อง
ขอกราบ
วันแรกค่ะ
ตอนหนูมาวันแรกอ่ะผิดคีย์
ขอบพระคุณเรื่องศรัทธาพี่
อ่า
ขาก็สั่นก็ถือว่าเก่งมาก
น้องที่ต่อครับเนาะอ่านซึ่ง
ค่ะ
เสียงเบามากเลยครับนักร้อง
มี พ่อมีแม่ผู้เป็นเจ้าภาพศรัทธา
เดี๋ยวฝากพ่อแม่แม่ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อย
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้อีหลาหน่อยในเด้อจ้า
ในตั้งจิตตั้งใจ
น้องเอินมนัสพรจ้า
นะครับมาสร้างทำบุญสร้างกุศลกับทั้งบัตรของเฮา
เออปรบมือค่ะ ตอนนี้ก็
นะครับซึ่งมีคุณศิว
ไปแต่งหน้าต่อ
โอเค
วัฒน์นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคืนก่อน
รอขึ้น
พิรภาพ
คืนก่อนเอาแต่งหน้าให้น้องดู
ได้ทำบุญสร้างกุศลตักบาทสวัสดี
ลองแต่งหน้าให้น้องดู
โอ๊ย
หนึ่งร้อยบาทครับเนาะ
เออก็แต่งสดไปเลย
ก็คือเราจะไม่สวยเลยนะ
ให้คนมีอานิสงส์กันเป็นเบาหวานเออเพราะอะไรประเสริฐนั่น
เอาไหมลองลองจิ้มจิ้มเออเออนี่แหละ
เขิน
ขอ
และ
จ้า
ให้เป็นอย่าง
ช่วงนี้นะครับท่านใดที่อยากจะ
ครับ
โอเค
ร่วมชิงโชคนะครับกับทางเครื่องดื่มกระทิงแดง
เรื่องนะโพธิวรัก
และโสมิโร่นะครับตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับยังพอมีเวลาเงินสิบบาทพี่น้องอาจจะเปลี่ยน
สวยเลย
ไปเรียบร้อยโอเค
เป็นเงินสองพันห้าร้อยบาท
คุณ
พี่น้องไปได้เลยครับอยู่ที่บูธของเครื่องดื่ม
เลี้ยง โพธิวรัก
นี่นะ
กระทิงแดง
นะครับสร้างนะ
และโสมิโร่
ร้อยบาท
เดี๋ยว
ขวดละสิบบาทแล้วเรามาลุ้นโชคสองพันห้าร้อยบาท
ไอริน ไปฟังคอมเมนต์จากคุณพ่อก่อน
คน
ไปฟังคอมเมนต์จากคุณพ่อ
สองรางวัลนะครับ
คนพ่อคนแม่พี่น้องเฮาครับเนาะคุณกิติชัย
พ่อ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  คอมเมนต์นะครับ
สิริเวชนะครับมีกระตักบาทสวรรค์อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับขออำนาจผลบุญให้เกิดเป็นมงคลเกิดเป็นสงคำ
มามายืน มาด้วยกันเลย เข้าไปเข้ากล้องเข้ากล้อง คอมเมนต์ครับผม
ก็
จุนเสกโย
ให้คะแนน
นะครับทุกท่านทุกคนคุณอินทรีนะครับแสนพัน
วันนี้ พ่อถือว่าเก่งนะครับเพราะว่าปกติ ถ้าใครขึ้นมาบนเวที <laughs> บุญละมิตรนะ
ได้ตักบาทสวรรค์อีกหนึ่งร้อยบาทครับหมู่ท่านทำดี
ครั้งแรกแล้วแล้วน้องน้องไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่นะ
นะครับบารมีเหตุสุข
อ่าถือว่าได้นะครับได้ถือว่าผ่านด้วยนะครับครั้งแรกขึ้นบนเวทีใหญ่นะพี่น้อง
ครับเออ องค์พระไตรละเจียว โอ้หัว
ครั้งแรกขึ้นเท่าเวทีใหญ่สามารถลองแล้วแบบประสันอันนี้
มาลาดในหลวงมาจากพี่น้องเนาะ ให้คนเริ่มเริ่มใส่สู่ประกาศดอกจนปีผมเป็นคนได้สั่งคนฐานคนเหล็กบอพี่น้องเออ
ถือว่า แล้วก็อายุยังน้อย อายุยังน้อย นะครับ สิบหกปีพี่น้องเอ้ยนะครับ
ตัดมาหอดกองบุญบนี้มาตักบาทสวรรค์มือนี้มาเอาบุญเขาหอมกันพี่น้องเนาะ
แต่ว่าถ้า มีวันหนึ่งมีวันสองมีวันสามเหมือนกับพี่ไอริน ตอนนี้พี่ไอรินเป็นพี่ละ
ใช่
พี่ไอรินมาใหม่ก็สั่น
มือนี้มาเห็นบุญในทางครับ
อย่างนี้เหมือนกันนะ
ผิดคีย์ด้วยค่ะ
พี่น้อง
ผิดคีย์ด้วย
รับปองหมอลำใหญ่คือปองร่มดังแล้วก็
<laughs> พี่ไอรินผิดคีย์นะมาแรก
ใช่
นี่
น้องผิดคีย์ไหม
นะครับไล่การ
อ่าถือว่าเก่ง
เบสเก่ง
นะครับอ่า
มาก
มาก
แต่นี่ต้องมั่นใจ
ที่แดง
คะแนนเต็มสิบครับพ่อ
อ่า
แรงนะครับนอก
คะแนนเต็มสิบ
แต่ในเต็มสิบตอนนี้ให้
เป็นว่า ขวดละสิบบาทพี่น้อง
ให้ให้แปดคะแนนก่อน
ขวดละ
อ่
ให้แปดคะแนนก่อน
สิบบาทมาซอยเพิ่นเด้อ
า
วันแรกน้องไอรินเต็มสิบน้องไอรินยังได้หกคะแนนอยู่นะ
นะครับมาอุดหนุน นะครับ ที่รางวัลครับพี่น้อง
อ่า confirm ครับเจอกันแน่นอนนะครับ
ก็ได้กินแล้วยาวฝาทิมครับ
ถึงเวทีครับ
คืนนี้บ้าน
เป็นสื่อนั่งสกุล
ให้โอกาสนะครับน้องเอิญ
ใส่ฝา
มนัส
หรือ
มนัส
วรรณ
ว่า
พร
มนัสวรรณ
เขียนแบบได้กับนะครับวิธีการของเพิ่น
ก็กลุ่มให้ น้องไอริน
นะครับ
น้องไอริน
ชลดา
คนที่มีรางวัลให้
ชลดาหน้าเหมือนน้องไอริน
อ่ะไป
โอเคครับขอบคุณครับ
ของรางวัลใหญ่ๆรางวัลละสองพันห้าร้อยบาทนะ
มันพี่เมย์ด้วย
เงินสิบบาท